เชี่ยวหลานโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม เขื่อน Rajjaprabha ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวเขื่อน ในวันนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์การแข่งขันแชมป์ของรายการสนามกอล์ฟเขื่อนเชี่ยวหลานโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม นะครับ สนุกลุ้นแชมป์ปีนี้จะเป็นใคร ไปพบกันเลยครับ
นายกรัฐเพชรสังกฤษวิทยากรระดับเก้าและนายสุรพลจันทร์ศรีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับเก้าเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภามอบน้ำดื่มจำนวนหกร้อยขวดให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลพระแสงเพื่อใช้ในโครงการมหกรรมสุขภาพประชาชนตำบลพระแสงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวหน้ากองเดินเครื่องและผู้ปฏิบัติงานเข้าพบนายปฏิญญาวีรจิตผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุราษฎร์ที่หนึ่งและเข้าหารือกับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทสุราษฎร์ธานีเพื่อหารือเกี่ยวกับการขออนุญาตติดตั้งอุปกรณ์โทรมาตรบริเวณราวสะพาน เขื่อนรัชประภาจัดพิธีรดน้ำขอพรเนื่องในประเพณีวันสงกรานต์และวันครอบครัวกฟผ.โดยหัวหน้ากองบริหารเป็นตัวแทนผู้ปฏิบัติงานและจ้างเหมาเขื่อนรัชประภากล่าวขอขมาและกล่าวขออโหสิกรรมแด่ผู้บริหารและพี่ๆผู้เกษียณโดยมีอขช กล่าวอวยพรให้กับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานจ้างเหมาเขื่อนรัชประภาจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีร่วมสรงน้ำพระพุทธสิริสัตตราชหลวงพ่อเจกษัตริย์และรดน้ำขอพรผู้บริหารผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ หัวหน้ากองบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าพร้อมผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาร่วมกิจกรรมกาแฟสัมพันธ์สัญจร จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทยปีนี้เป็นเจ้าภาพโดยมีนายวีรยุทธ์ขุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรม นายจิพรพรหมดวงหัวหน้ากองบริหารและผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภามอบน้ำดื่มจำนวนหกร้อยขวดให้กับสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนเพื่อใช้ในกิจกรรม Kick Off ในอำเภอชวนวิ่งส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับชุมชนในทุกช่วงอายุช่วงวัยที่มีสุขภาพที่ดี นายวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนเป็นประธานพิธีโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเชี่ยวหลานเฮลตี้ซึ่งมีนายชวลิตช่วยสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลเชี่ยวหลานร่วมกับสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนและนายจตุพรพรหมดวงหัวหน้ากองบริหารตัวแทนเขื่อนราชภาเข้าร่วมกิจกรรม นายบวรคงจอกช่างระดับเจ็ดเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภามอบน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองขวดให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทย เพื่อใช้ในการส่งเสริมกิจกรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและเปิดอาคารสำนักงานหลังใหม่ เขื่อนรัชประภาร่วมกับมูลนิธิเขื่อนยันฮีจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเชี่ยวหลานโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยรางวัลนายวิชิวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและรางวัลจากนายจรัญคำเงินรวฟนายสุชีพมีถมชฟม กิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิเขื่อนยันฮีเพื่อนำไปช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศลสังคมสงเคราะห์ตามอันควรวันเดียวกันห้องตาปีอาคารสโมสรสนามกอล์ฟเขื่อนราชประภาอขชกล่าวต้อนรับและกล่าวขอบคุณนักกอล์ฟผู้เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเชี่ยวหลานโอเพ่นในปีนี้อย่างอบอุ่น นายจิรเดช พรหมบุรี วิศวกรระดับ เก้า พร้อมผู้ปฏิบัติงานร่วมกับผู้บริหารและครูโรงเรียนเขื่อนบางลาง มอบชุดประจำถิ่นให้กับเด็กๆกำพร้าและขาดทุนทรัพย์ ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางจำนวน หกสิบ คนเพื่อปันความสุขให้กับเด็กๆและเยาวชน นายภูมิพงศ์สิริธรนักวิทยาศาสตร์ระดับ สิบ มอบน้ำดื่ม ขนมขบเคี้ยว ไอศกรีมให้กับอิหม่ามและคณะกรรมการแต่ละมัสยิดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆ มัสยิดเขื่อนบางลาง และมัสยิดบ้านสันติหนึ่ง เนื่องในวันราฮินิฟิตรี เพื่อนำไปมุ่งเน้นปลูกจิตสำนึกกิจกรรมด้านศาสนาประเพณี เสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดองให้กับเด็กๆและเยาวชน หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางเปิดงานวันครอบครัวกฟผ.เขื่อนบางลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ โดยมีผู้ปฏิบัติงานเขื่อนบางลางและจ้างเหมา ร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นางพนอกิจกิจคงพัฒน์พยาบาลระดับ เก้า และหัวหน้างานประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์พร้อมผู้ปฏิบัติงานเขื่อนบางลาง ร่วมสนับสนุนมอบกระเป๋าและผ้าห่มเนื่องในกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีภายใต้กิจกรรมรวมพลคนแรงงานร่วมจิตอาสาต้านยาเสพติด